Digital Sound Check Presented by Carnest Car Care Division ช่วยคุณช่วยตัวเอง
วันนี้เราอยู่กับ Genesis G แปดสิบ ซีดานไฟฟ้าคันใหญ่สัญชาติเกาหลี เดิมที Genesis เคยเป็นรถหรูขับหลังคันใหญ่ภายใต้แบรนด์ Hyundai ที่ทัดเทียมได้กับ Mercedes-Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่นี่คือความพยายามของ Hyundai ที่จะขยับจากรถ mass สู่ premium car segment เฉกเช่นเดียวกับ Toyota ที่สร้าง Lexus มา ถ้างั้นเรามาคุยกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้เนี่ยที่เป็น attempt ที่เกาหลีจะทำเยี่ยง Lexus เพื่อบุกตลาด Luxury เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แบรนด์ Genesis เนี่ยผมก็มองว่าจริงๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับผมในเวทีโลก ถามผมว่ามัน Luxury ไหม มันดูแพงนะ มันดูแพงแบบเออเป็นเขาเรียกว่ายังไงดีอะบางคนก็มองว่ามันคล้ายเบลเล่ เพราะว่ามันจะเป็นโลโก้ที่มันเป็นเหมือนเป็นตัวปีกที่มันสยายออกมาจากตัวโล่ตรงกลางอะไรเงี้ยเออมันก็ดูคล้ายนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์โดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเบลเล่มันก็เป็นเบลเล่อะแล้วดูอันเนี้ยก็ยังถามอยู่ว่าเฮ้ยแม่งแบรนด์ไหนวะอาจจะแบบแวบแรกอาจจะแบบเอ๊ะเบลเล่หรอสำหรับบางคนก็อาจจะใช่เพราะว่าตัวตัวโลโก้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงค่อนข้างสูงและจะมีคนตีความว่าเป็นเบลเล่ไปเลยเนี่ยมันมันก็ไม่รู้สึกแปลกใจนะครับผมแต่ส่วนตัวผมแล้วผมยังว่าไม่ก็เลยมองว่าเออ Genesis เนี่ยก็ดูเออดูรอบๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกพรีเมียมนะผมว่ามันสวยทั้งตัวด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังอาจจะสวยในแบบที่มีความสุขุมภูมิฐานและมีอายุจริงๆนึกออกไหมเพราะนั้นแล้วอ่ะกลายเป็นว่าแบบเหมือน persona หรือว่า identity เนี่ยมันจะไปซ้อนเท้ากับเบลเล่เนี่ยมันก็ไม่แปลกนึกออกปะแต่ก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้ก๊อปกันมาขนาดนั้นอ่ะเออหรือว่าถ้าใครเหมือนแบบรู้สึกว่ามีอะไรที่มันเหมือนก๊อปกันอยู่อย่างเงี้ยก็บอกผมได้แล้วกันนะครับผมว่าตรงไหนการที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งจะเป็นแบรนด์พรีเมียมได้เนี่ยสมัยนี้มันเริ่มพูดยากแล้วนะครับเพราะว่าเฮ้ยรถจีนเนี่ยเขาสามารถทำรถที่มีมิติใหญ่และเครื่องหนังข้างในอ่ะดูไม่แพ้ใครอย่างเงี้ยออกมาได้ดูราคาเนี่ยดูดีภายใต้ภาพลักษณ์ขนาดรถและวัสดุที่แบบไม่ขี้เหร่อย่างเงี้ยคำว่าพรีเมียมในวงการรถยนต์อะความหมายแม่งเริ่ม shift เว้ยเมื่อก่อนอย่างเงี้ยคำว่าพรีเมียมคือรถเครื่องต้องใหญ่ขึ้นเกียร์ต้องดีขึ้น วัสดุภายในต้องดีขึ้น ความภายนอกเนี่ยก็ต้องหรูหราอลังการมีไฟ แอล อี ดี ให้ใช้ แต่เดี๋ยวนี้พอจีนมันทำได้แบบนั้นนะพอมันถอดคำว่าพรีเมียมออกมาแล้วทำรถให้พรีเมียมเลยแล้วขายราคาถูกเลยเฮ้ยคำว่าพรีเมียมเนี่ยเราต้องไปหามูลค่ากันใหม่แล้วว่าจริง ๆ แล้วคำว่าพรีเมียมเนี่ยอยู่อยู่ตรงไหน ในความคิดเห็นส่วนตัวผมผมมองว่าคำว่าพรีเมียมอ่ะแม่งอยู่ที่ brand concept เว้ยนึกออกไหมว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยมีเป้าหมายอะไร มีมูลค่าอะไรทำไมถึงพรีเมียม ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์เสื้อผ้าแล้วกัน ผมว่านะต้นทุนเครื่องหนังของ Hermes กับเครื่องหนังที่มีคุณภาพสูงแม่งเท่ากันเว้ย แต่ Hermes อ่ะแม่งเอาราคาคูณ สิบ เขียนตัว H แล้วก็ขายได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ได้บอกว่า Hermes เนี่ยเขา scam คนนะ เพราะว่าการที่จะทำให้ของมันดูพรีเมียมอ่ะมันมีหลายอย่างมากๆหนึ่งก็คือสังคมที่ของชิ้นนั้นเข้าไป มันทำให้ดูพรีเมียม เช่นถ้าของชิ้นนั้นมันเข้าไปอยู่ในไฮโซได้ เข้าไปอยู่ในศิลปินได้ หรือว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่กำลัง popular ได้อย่างเงี้ย มันก็จะดูมีเสน่ห์ มีราคาขึ้นเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมมองว่ามูลค่าของแบรนด์เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนออกมาภายใต้หรือว่าผ่านต้นทุนที่ฝังอยู่ในสินค้าอย่างเดียว มันยังมีอะไรแบบนั้นแหละที่มันรายล้อมกันอยู่ เช่น สังคม วัฒนธรรม คนที่เอาไปใช้ และอะไรต่างๆ นานาที่มันผสมองค์เป็นองค์รวมองค์องค์รวมเดียว และทีนี้เนี่ยบรรยากาศที่แบรนด์ชิ้นนี้เข้าไปอยู่เหมือนกัน คือสังเกตดิเครื่องหนังแบรนด์เนมอย่างเงี้ยต้นทุนมันไม่ได้แพงกว่าเครื่องหนังคุณภาพสูงหรอก แต่เขาเอาตัวเองไปวางไว้ในพารากอน เขาเอาตัวเองไปวางไว้ในเอ็มควอเทียเขาเอาตัวเองไปวางไว้ในเอ็มโพเรียม หรือเอาตัวเองไปวางไว้ในแฟชั่น high street ญี่ปุ่นที่มีร้านนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานา มี sales assistant ที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่เอาตัวเองไปวางในที่แพงๆอ่ะค่าร้านก็แพง ค่าที่ก็แพง ค่าเช่าก็แพง ยังต้องเอาคนที่ดูมีคุณภาพไปขายอีก มันก็แพง มันก็ต้องแพงทั้งระบบ อันนี้แหละคือความหมายของว่าเรามองว่าความพรีเมียมของแบรนด์อยู่ตรงไหน มันหลุดไปแล้วว่าความพรีเมียมอยู่ที่ต้นทุนสินค้าอย่างเดียว มันอยู่ในมันฝังอยู่ในปัจจัยอื่น ๆด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าส่วนตัวผมมอง ถ้า Genesis จะทำให้คนไทยรู้สึกพรีเมียมเนี่ย เขาก็ต้องไปเข้าไป crack โจทย์นั้นให้ได้ ไม่ว่าคุณจะทำรถให้ข้าราชการผู้ใหญ่ใช้เป็นกลุ่มนั้น จะทำรถให้ดารานักแสดงใช้เป็นกลุ่มนั้น จะทำรถให้นักแข่งรถมืออาชีพใช้เป็นกลุ่มนั้น คือก็ต้องหากลุ่มสักกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ดูมีราคาเข้ามาจับคู่กับตัวรถทำให้ภาพมันไปด้วยกัน นั่นคือน่าจะเป็น key success ของแบรนด์พรีเมียมหลาย ๆ แบรนด์นะครับผม น่าจะเป็นคอมเมนต์ไปยัง Genesis แล้วกันว่า การที่จะย่างก้าวเข้ามาในตลาดไทยอ่ะ มันไม่ใช่แค่เอาสเปคของเข้ามาทำราคาถูกๆ แล้วมันจะขายได้อะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ เราต้องการสังคม เราต้องการชุมชนของตัวกลุ่มรถคันนั้นๆ ออกมาด้วย เพราะว่าผมมองแล้วอ่ะหน้าตาดูดี มิติใช้ได้ เทคโนโลยีการขับขี่ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือข้างในอ่ะก็จัดออกมาได้สวยมากๆแล้วนะครับผมผมชอบทั้งเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาของไฟหน้า หน้าตาของไฟท้าย แล้วก็ทรวดทรงเซดานของรถคันนี้ มากๆนะครับผมสำหรับ Genesis G แปดสิบ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในสักแป๊บนึงดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้าง สำหรับบรรยากาศด้านในเนี่ยผมว่าก็มีความเป็นรถพรีเมียมจริง เพราะว่าอย่างแรกเลยที่ผมจะจ้องไปก่อนเลยเนี่ยก็คือเครื่องเสียงคันนี้ก็จะเป็น Bang Olufsen นะแล้วเครื่องเสียงคันนี้ก็จะใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับผมและทุกที่ที่เราจับเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าพรีเมียมกว่ารถยุโรปสมัยใหม่อีก มันดูดีกว่าพวกระดับแบบ อี คิว ของ Mercedes-Benz นะเพราะเราจับไปทางไหนมันรู้สึกมันมีราคาไปหมดอ่ะมันไม่รู้สึกก๋องแก๊งอะไรอย่างงี้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการใช้หนังการใช้เหล็กการใช้ไม้อย่างเงี้ยนี่คือผมอยากจะบอกว่ามันเป็นสูตรสำเร็จของเบนซ์เมื่อประมาณแบบ สิบ ปีที่แล้วอะในช่อง S-Class ผมอย่างเงี้ย ดับเบิลยู สองสองสองอะก็คือมันพรีเมียมจัดๆโดยที่แบบว่ายังไม่อยากจะพึ่งพาเทคโนโลยีจอใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมและทีเนี้ยเมื่อพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีอะหน้าจอตัวเนี้ยก็ฟังก์ชันครบเกี่ยวเรื่องปรับแต่งตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ครบแล้วการที่จะนำใช้งานเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันยังมีลูกบิดสมัยเบนซ์เมื่อก่อนกับ บี เอ็ม เมื่อก่อนให้เราเลือกใช้ให้เราบิดหานู่นนั่นนี่อยู่อะทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมคิดถึงวันเก่าๆตอนที่รถเนี่ยมันยังโฟกัสไปเรื่องการใช้งานไม่ใช่มาขิงกันเรื่องนวัตกรรมอ่ะพอมันเป็นคำขิงอย่างเดียวแล้วอ่ะมันเริ่มไม่มีราคาแล้วอ่ะนึกออกไหมมันเริ่มแค่แบบคุณอยากจะพูดว่าคุณเป็นผู้นำแต่ว่าไม่ได้เหมือนแบบคิดถึงลูกค้าที่อยู่ข้างในว่าเขาจะต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงถ้าเขาต้องกดแต่ทัชสกรีนตรงนี้ครับผมก็เลยมองว่าการที่รถเกาหลีเนี่ยยังให้ความสำคัญตรงนี้อยู่อ่ะมันยังมีอะไรแบบนี้ที่มันยังเป็น ความเป็นรถยนต์ความเป็นการใช้งานอ่ะมากกว่ารถยุโรปสมัยใหม่ด้วยซ้ำนะครับผมกลับกลายเป็นว่าตอนนี้รถเกาหลีพรีเมียมวัสดุดีกว่ากับการใช้งานภายใน make sense กว่ารถยุโรปนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมยังแบบเออชอบมากๆในแบรนด์ของตัวรถเกาหลีเรื่องฟีเจอร์ข้างในก็สามารถมันมีหลายอย่างมากๆมีทั้งการปรับแต่งตัวเบาะมีทั้งการปรับแต่งเกี่ยวกับเรื่องโหมดขับขี่ว่าเอ้ยอันนี้คือเป็น quiet mode ที่จะคอยหรี่เสียงให้ทำให้ผู้โดยสารสบายขึ้นอย่างเงี้ยเออเป็นโหมดเงียบสงบอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ก็จะมีแอร์ตรงกลางที่จะเหมือนซีรีส์เจ็ดเมื่อก่อนนิดนึงเนาะซีรีส์เจ็ด สอง จี สิบสอง นะครับผมที่จะเป็น touch touchpad ตรงกลางแต่ว่าเกี่ยวเรื่องอุณหภูมิแอร์เนี่ยยังมีลูกบิดได้ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องอ่าข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แล้วเบาะก็ขอชื่นชมว่าเบาะเนี่ยใช้งานได้เอ้ยรับสรีระได้ดีมากๆมีระบบ auto lumbar ด้วยนะครับผมและเมื่อพูดถึงข้างในสวยๆแบบนี้นะครับผมสปอตไลท์ของเราก็จะเป็นตัว Carnest Domain Interior Detailer นะครับผมสเปรย์ตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์เช็ดเก็บฝุ่นใช้ได้กับวัสดุแทบทุกประเภทที่อยู่ในรถยนต์ให้อ่านข้อควรระวังและคำเตือนข้างขวดแล้วกันครับว่าเอ้ยโดยเฉพาะแล้วอันไหนเนี่ยไม่อยากแนะนำบ้างแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวัสดุหลายๆประเภทเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับผมใช้เก็บฝุ่นแล้วก็เช็ดลบความสกปรกที่เรามองเห็นบนห้องโดยสารได้เวลาเช็ดไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยของที่อื่นเช็ดไปแล้วแห้งๆหรือเปล่าแต่ของเรานะครับผมเวลาเช็ดแล้วเนี่ยมันไม่ดึงผิวหนังออกมาให้แห้งด้วยมันมีการปรับความชุ่มชื้นความลื่นเข้าไปในหนังทำให้เวลาเราเช็ดแล้วสัมผัสออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะสบายมือขึ้นไปด้วยนะครับผมไม่ได้เหมือนแบบล้างหน้าแล้วแห้งสากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันมี ล้างแล้วมีชุ่มฉ่ำด้วยนะครับผมก็สนใจสินค้าประเภทนี้ก็สามารถสนับสนุน Carnest ได้ภายในลิงก์ Shopee ของเรา หรือที่ปักตะกร้าไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็ เข้ามาด้านหลังนะครับผมจริง ๆ แล้วประตูเนี่ยก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับผม ผมว่าข้างหลังเนี่ยผมอาจจะ ตอนแรกก็ตอนแรกก็เอ่อลองนั่งดูแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกคล้ายๆ แบบข้างหลังของพวกแบบ Lexus อี เอส มาก ๆ เลยนะครับผมอาจจะยังไม่ได้ถึงแบบ Benz S-Class หรือว่า Lexus แอล เอส อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ในโซนของแบบ Lexus อี เอ็กซ์ มันจะคล้ายคลึงมาก ๆ ผมมองว่าเอ่อเรื่องปุ่มหรือออปชันข้างหลังเนี่ยก็ค่อนข้างครบนะครับผมแล้วก็สามารถปรับเบาะหลังได้นะครับผมแต่ทีเนี้ยคือเวลามันเป็น อี วี แล้วเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยเข่าผมจะนั่งสูงมันมันกลายเป็นว่ามันเป็นการนั่งชันเข่าอ่ะซึ่งส่วนตัวผมอ่ะก็ไม่เคยรู้สึกเคยชินสักทีนะครับผมมันไม่ได้เหมือนการเทแล้วก็เหยียดออกไปข้างหน้าครับและทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเนี่ยมันเป็น position ที่ผมนั่งหรือว่าอะไรแบบนี้นะที่ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมผมนี้เพราะว่าผมเพิ่มตัวส้นเข้าไปให้แล้ว
กวนตีนขมับแม่ง
ก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ได้รู้สึกโอ่โถงมากขนาดนั้นเมื่อเทียบกับมิติรถที่เราเห็นแบบความเป็นลิมูซีนจากข้างนอกนะครับผมส่วนเรื่องอุปกรณ์ใช้งานอะไรก็ครบถ้วนครับผมเบาะเกี่ยวกับเรื่องเบาะเป่าลมเอ่อเบาะปรับทิศทางการนั่งได้นะครับผมปรับเสียงแล้วก็จอเนี่ยมันสามารถดู Netflix ดู YouTube ได้ แต่ผมมองว่ามันอ้างอิงกับตัวตำแหน่งคนขับค่อนข้างเยอะไปหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง positioning ของจอเนาะเพราะว่าเวลาเรามองจอเนี่ยเราก็อยากได้องศาที่มันแบบพอดีสายตาใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพอจอมันอยู่สภาพนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเอ่อไม่ ใช้ไม่ค่อย ตรงสรีระสักเท่าไหร่แล้วกันเนาะถ้าคุณฟลุกเจอว่าเอ้ยคนข้างหน้านั่งพอดีกับที่คุณนั่งพอดีอย่างเงี้ยมันอาจจะช่วยได้แต่ผมก็กลายเป็นว่าเออจะดูแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบสายตามันฝืนๆ อย่างนี้นะครับผมแล้วเวลาตอนที่รถแล่นอยู่อย่างเงี้ยเออรถคันนี้มันค่อนข้างนิ่มมากๆไปทางย้วยเลยแหละมันทำให้ตาเราส่ายหัวเราส่ายพอตาส่ายหัวส่ายปุ๊บเอ้ยจะมานั่งจ้องจอแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยแบบดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่เอาพูดตรงๆถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณไหวก็ก็อาจจะไหวแต่ผมว่าส่วนน้อยอ่ะมันเป็น สรีระที่มันไม่น่าเหมาะต่อการแบบ consume media พวกนี้ นะครับผมก็ได้ได้ต่างๆแล้วก็รู้สึกรู้สึกโอเคแต่ด้วยอาการของช่วงล่างแล้วแล้วก็ spacing การนั่งและสรีระการนั่งอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า เอ่อถ้าเราไปรถเชิงเชิงแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด อะซึ่งถ้าอยากได้ทีวีด้วยนะ ก็มันก็จะเป็นท่านอนแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นทีวีที่แบบปิดหลังคาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นน่ะน่าจะ blend เรื่องเทคโนโลยีกับไอ้การนั่งออกมาได้เขาเรียกว่าอลังการที่สุดแล้วกันนะครับผมส่วนเรื่องคันนี้ผมมองว่าถ้าราคาอยู่แถวแถว Lexus อี เอส อาจจะถูกกว่าหน่อยอย่างเงี้ยเอออาจอาจจะยังพอแบบเขาเรียกว่าคุยกันได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นราคารถเยอรมันไปเลยแบบสี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้อาจจะมากไปหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปดูเป็นพวกซีรีส์ห้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีtrinket เรื่องความสะดวกสบายให้คนนั่งหลังเยอะขนาดนี้ E-Class เนี่ยก็แทบจะมีแค่แอร์เป่าลมมาให้นะครับผมเพราะนั้นแล้วอ่ะ Direct คู่แข่งเนี่ยมันก็จะเป็น Lexus อี เอส ที่จะเป็นตัวใหม่แน่นอนครับแต่ผมพูดให้ฟังนะครับจุดชาร์จของคันนี้เนี่ย จะซ่อนอยู่ข้างหน้า นะครับผมก็ชาร์จอยู่ข้างหน้าแล้วก็เหมือนแบบมันจะเหมือนแบบเอ๊ะมันจะงงๆนิดนึงเอ๊ะมันชาร์จตรงไหนแต่ว่าเออมันก็อยู่ข้างหน้าแล้วก็ซ่อนปุ่มออกมาได้ดีนะครับผมไม่ได้เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นเหมือนกล่องที่มันเห็นชัดเจนเนาะว่าตรงนี้ที่ชาร์จอะไรเงี้ยก็เป็น detail ที่รู้สึกเรียบเนียนดีนะครับผม น้ำยาล้างรถ Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง สำหรับ สัมผัสของ Genesis G แปดสิบ นะครับผมคันนี้ก็จะเป็น อี วี สามร้อยหกสิบสี่ แรงม้า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เป็นระบบ All Wheel Drive นะครับผม split หน้าหลัง Power Motor เท่ากัน ห้าสิบ หน้า และ ห้าสิบ หลัง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็ ห้า วิหน่อยๆนะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยก็เอออัตราเร่งดี แต่ส่วนตัวผมแล้วอะเวลามันอยู่ในย่านแบบ เจ็ด วิแล้วผมก็พอใจแล้ว แต่ ห้า วิก็คือกระชับขึ้น แต่ผมมองว่ามันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์ถึงร้อยแล้วผมมองว่าเวลาเราขับเอ่อเกี่ยวเรื่องทางหลวงเงี้ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเลข แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มากกว่า ซึ่งเท่าที่ลองเหยียบดูเนี่ย โอ้ รับประกันทันใจแน่นอน สิ่งที่ผมอยากจะ point out คันนี้ตัวตนมัน ของมันอะ มันให้ความรู้สึกแบบ Mercedes-Benz สองพันสิบแปด มาก ๆ เลยเนาะก็คือไม่ได้บอกว่าไอ้ยุคนั้นเนี่ยล้าหลังนะ แต่ผมมองว่ายุคนั้นเนี่ยมันยังเป็นยุคที่แบบเป็นเบนซ์แบบเบนซ์ที่ยังไม่หลงทางอะ่ะมันเหมือน S-Class โฉมแถวๆ สองพันสิบแปด มาก ๆ นะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวเรื่อง character ของช่วงล่างที่จะออกไปทางอ่อนคล้อยนิ่มนวลตัวพวงมาลัยที่แต่งออกมาได้มี feedback ดี น้ำหนักดี แล้วความรู้สึก การใช้งานเนี่ยก็สามารถขับเฉยๆในเวลาที่ขับแล้วรู้สึกดีได้ในเวลาเดียวกันนะครับผมเพราะว่าในรถแบบนี้เราไม่ต้องการพวงมาลัยคมกริบแล้วไวจ๋าพวงมาลัยแบบนั้นเนี่ยมันจะดึงสมาธิเราให้จดใจจ่อกับตัวพวงมาลัยเยอะเกินไปนะครับผมเพราะนั้นแล้วอ่ะเรื่องน้ำหนักเรื่องความไวเรื่องการตอบสนองของพวงมาลัยอ่ะผมว่า คันนี้เนี่ยทำให้ผมคิดถึงเบนซ์ในสมัยที่มันยังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องแบบเอ้ย ชีวิตความเป็นอยู่ในรถมากๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องคอมเมนต์อ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่ารถคันนี้เนี่ยคือ อาจจะย้วยไปนิดนึงในเชิงที่ว่าเวลารถมันเจออาการถนนที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมันนุ่มมันซับแล้วแต่ว่ามันจะมีอาการย้วยต่อรถเนี่ยมันจะโคลงต่อย้วยต่อซึ่งในตอนหน้าตอนหลังเนี่ยคือมันไม่ได้ถึงแย่แบบรถจีนบางคันที่แย่จนเมารถแต่ว่า มันยังขาดรายละเอียดตรงนั้นไปแล้วกันทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกตาส่ายหัวส่าย มันต่อยอดไปจนถึงความเหนื่อยได้นะครับผมอาการเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ารถคันนี้เก็บขอบให้รถมันนิ่มและนิ่งได้ในเวลาเดียวกันนี่คือแบบจะสุดยอดมากๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องบังคับเลี้ยวการ turn ตัวอะไรต่างๆมีเลี้ยวล้อหลังทำให้รู้สึกคล่องและกระชับมากๆประกอบกับเรื่องแรงบิดรถไฟฟ้าที่เจ็ดร้อยนิวตันเมตรเนี่ยคือมันมันสูงมากๆทำให้เราขยับตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าคล่องตัวมากๆไม่นับว่ามิติตัวรถมันยังใหญ่อยู่นะยังไงรถใหญ่เนี่ยเราก็จะขับแล้วรู้สึกว่าเออมันเทอะทะกว่าอยู่แล้วแต่เรื่องความกระชับในการขยับตัวของมันนะจะดีจะดีมากๆนวัตกรรมแบตเป็นแปดร้อยโวลต์นะครับผมก็ชาร์จเร็วนะครับผมแบตก็ประมาณเก้าสิบห้ากิโลวัตต์อ่ะก็ถือว่าเกือบเกือบจะชนร้อยกิโลวัตต์แล้วเนี่ยก็คือสูงมากๆรถเบนซ์เนี่ยก็มีให้เห็นร้อยกิโลวัตต์อาวแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่ขับอยู่ที่ผมเท่าที่ผมลองขับด้วยลักษณะนิสัยผมขับนะคือเขาเคลมห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ผมขับในลักษณะของตัวเองก็จะประมาณห้าร้อยสิบซึ่งเป็นผมอะส่วนตัวผมเวลาผมเจอเลขรถไฟฟ้าผมจะหักออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนึกออกไหมเผื่อเหลือก็เหมือนรถอัตราอัตราสิ้นเปลืองรถยนต์อะเวลามันโฆษณาในโบรชัวร์อย่างเงี้ยมัน test ในสถานการณ์ห้องแลบอะไรอย่างเงี้ยมันได้ยี่สิบห้าโลลิตรยี่สิบเก้าโลลิตรเอ้ยแต่ใช้จริงมันอาจจะน้อยกว่าหน่อยมันก็มันก็เช็คเช่นเดียวกับตัวระยะทางรถไฟฟ้าที่เราคาดหวังเนี่ยเราควรจะคาดหวังน้อยกว่าหน้าป้ายเนี่ยสักสักแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะได้ปลอดภัยขึ้นเวลาหาที่ชงที่ชาร์จอะไรจะได้แบบ plan ระยะให้มันแบบเผื่อถึงมากยิ่งขึ้นแต่เรื่องการเก็บเสียงเนี่ยดีมากๆนะครับการเก็บเสียงดีมากๆเงียบเขาบอกมีเทคโนโลยี Active Noise Cancelling ด้วยนะครับผม Active Noise นะครับจริงๆในพวก บี เอ็ม อะไรก็มีแล้วเนาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอ่าการ cancel ตัวตัวเสียงที่อยู่นอกรถออกไปเหมือนการสะท้อนคลื่นเสียงออกไปเนี่ยเออมันก็มีในในรถ บี เอ็ม ก็เหมือนกันนะครับผมทำให้รู้สึกว่าเออการขับขี่ของคันนี้เอาตรงๆเลยหลายๆอย่างแล้วอ่ะ ผมว่าตัวรถเนี่ยผ่านคำว่าพรีเมียมและวัสดุประสบการณ์ใช้งานรายละเอียดในการจูนรายละเอียดการออกแบบภายในรถยนต์เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบยัดยัดเครื่องหนังให้มันดูหนังเยอะเฉยๆมันมีเหมือนแบบมีทางเดินสายตาของตัว interior มีดูมีตรรกะ ในการออกแบบงานศิลปะรูปแบบนึงอะเนาะไม่ได้แบบแบบแปะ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 ให้มันดูแบบมีเงินมีทองอะไรเยอะๆแล้วก็ขายเราอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนเรื่อง tuning เกี่ยวกับตัว paddle shifter เนี่ยก็อันนี้มันไม่ใช่รถที่มีเกียร์เนาะมันมันไม่ได้ไม่ได้เอาไว้สับเกียร์แล้วแต่ว่ามันจะเป็นการกำหนดแรงหน่วงของตัวมอเตอร์ว่าเราอยากให้รถเนี่ยมันหน่วงเท่าไหร่ก็จะมีสามระดับเลเวลศูนย์ก็เป็นระดับพื้นฐานแล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับผมมันก็จะหน่วงออกมาเรื่อยๆจะอยู่ในจุดที่เราพอใจอันไหนก็เราใช้อันนั้นไปเลยแต่ว่ามันจะมี max ส่วน max เนี่ยก็จะมีตรง i-pedal ไปเลย i-pedal ก็คือคล้ายๆเอ่อ Nissan Leaf e-pedal นะครับช่วงแรกๆที่เวลาเอ่อเราสามารถใช้คันเร่งเดียวได้เวลาถอนคือการเบรกเวลากดคือการเร่งเราก็สามารถคุมคันเร่งด้วยเท้าเดียวได้ถือว่าจูนออกมาได้ดีแล้วเสียงเตือนเสียงอะไรต่างๆในรถยนต์อ่ะมันแบบออกแบบพรีเมียมมากๆเนาะเสียงตรงเสียงเตือนเนี่ยมันไม่วิ่งวังวุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังหรือว่าพยายามจะแบบใส่เสียงเอฟเฟกต์ที่มันเกินความจำเป็นมาทำให้การเดินทาง cabin ในเนี้ย ก็รู้สึกได้ว่ามันมีคำว่าพรีเมียม ซ่อนอยู่ในนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่จะว่าไปหลายๆคนเห็นผมพูดอย่างนี้เนี่ยบอกว่าจะอนุมานถึงรถจีนหรือเปล่าไอ้เรื่องเสียงบงบังบงบังอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ทุกคันรถจีนอย่างพรีเมียม ที่ทำได้ดีอย่างซีเกอร์ก็มีให้ใช้ก็เลยผมก็เลยมองว่ามันขาดแค่ รถคันนี้เนี่ย จะไปจับกลุ่มคนรวยประเภทไหน พูดตรงๆเลยตัวแบรนด์เนี่ยฮุนไดก็ทำรถมานานแล้วก็มีความน่าเชื่อถือไม่น้อยตัวราคาถ้าทำถูกใจ ก็น่าจะหาคนซื้อได้แต่ใครเป็นคนซื้อ Target คือใคร แล้วเราจะเข้ามาหาชุมชนคนเล่น Genesis เนี่ยยังไงเพราะว่าอย่าง Lexus เนี่ยเป็นแบรนด์พรีเมียมที่ค่อนข้างอ่าเป็นตัวรองก็จริงแต่มันมีชุมชนมันอยู่ได้เรื่อยๆ นะครับผมคำถามที่สำคัญที่สุดของวิดีโอนี้คือฮุนไดต้อง execute กิจกรรม communication ทางการตลาดยังไงให้เข้าหาไฮโซให้ได้สักกลุ่ม ให้มีสังคมให้มีชุมชนให้มีคนเล่นอันนั้นน่ะคำถามใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบ Ioniq ที่เป็นผีเล่ร่อน แบบเฮ้ยคนที่เขาเชียร์รถญี่ปุ่นก็รถญี่ปุ่นสุดใจคนที่เขาเชียร์รถจีนก็เชียร์รถจีนสุดใจแต่พอเราพูดถึงรถเกาหลีปุ๊บก็จะมีคนบอกก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่มีสังคมรองรับนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เรารอวันที่รถคันนี้เนี่ยโรเอาออกมาตลาดแล้วก็จะขอติดตามผลงานของ Genesis ต่อไปนะครับ